สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ มีอะไรถามพี่ รายการที่จะมาตอบข้อสงสัยต่างๆในสายงานโลจิสติกส์ค่ะ ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะ สำหรับข้อสงสัยในวันนี้คือ พี่คะพี่คะ หนูมาเรียนที่ ITBS แล้วมีงานทำจริงๆใช่ไหมคะ
แม่เป็นคำถามที่น้องๆชอบถามพี่เชอรี่นะคะว่าน้องจะได้งานทำจริงหรือเปล่า ขั้นแรกเลยนะคะให้มาเรียนก่อนเถอะค่ะเพราะความรู้เป็นสิ่งที่เราต้องมีติดตัวก่อนใช่ไหมคะ เมื่อน้องๆมาเรียนกับ ITBS แล้วเนี่ยบอกได้เลยหลักสูตรธุรกิจการขนส่งและการค้าระหว่างประเทศสองร้อยสี่สิบชั่วโมงความรู้ภาคทฤษฎีแน่นปึกและแล้วพี่เชอรี่จะทำอะไร พี่เชอรี่จะส่งน้องๆไปสู่บริษัทเลยค่ะบริษัทที่เขาอยากได้คนเห็นไหมคะวันๆพี่ก็จะได้รับได้รับแจ้งจากบริษัทเยอะเลยค่ะว่าต้องการน้องๆไปทำงานต้องการเด็กใหม่ต้องการนักศึกษาฝึกงานพี่ได้รับการติดต่อเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสของพวกเราพี่ก็จะจัดสรรเห็นไหมคะ เรซูเม่น้องๆอยู่ในมือพี่เต็มเลยค่ะแล้วพี่ก็จะส่งไปบริษัทรับรองได้ว่าเมื่อบริษัทมีตำแหน่งงานน้องๆมีงานทำแน่นอนค่ะ
ขอขอบคุณสำหรับคำถามที่ส่งมานะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นคำถามอะไรนั้น รอติดตามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย